สวัสดีค่ะทุกคนโม Channel Mo ค่ะ คลิปนี้นะคะก็มาทดสอบกระสุนนะคะ แปลกๆกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่สมาชิกนะคะนำกระสุนมาให้ทดสอบเป็น CCi Shell Shot สองสอง แอล อาร์ นะคะ ตัวนี้ต่างกับกระสุนจุดสองสองทั่วไปยังไงนะคะ มันก็คือเป็นจุดสองสองลูกปรายทุกคน นี่นะคะ ในนี้จะมี สิบสอง เม็ดนะคะ น้ำหนักหัวกระสุนอยู่ที่ สามสิบเอ็ด เกณฑ์นะคะ ความเร็วกระสุนเนี่ย หนึ่งพัน ฟุตต่อวินาที คือกระสุนเบามากๆทุกคน ยังเร็วขนาดนี้นะคะ โดยการทดสอบในวันนี้นะคะ จะมีระยะ สอง เมตร ห้า เมตร สิบ เมตรนะคะ ทุกคน แล้วก็จะมีนี่แขกรับเชิญน้องถั่วเขียวนะคะ น้องถั่วฝักยาว ขอโทษ น้องถั่วฝักยาวนะคะ มาแปะอยู่บนเป้าด้วยนะคะ ที่โบใช้ถั่วฝักยาวเนี่ยให้จำลองว่าเป็นงูเขียวนะคะ เพราะว่าวัตถุประสงค์ของกระสุนพวกนี้ก็คือเป็นลูกปรายทุกคน ไว้ยิงพวกสัตว์เล็กๆตามทั่วท้องทุ่งนาอะไรนะคะ ก็ตัวนี้แหละเหมาะสมที่สุดแล้ว เดี๋ยวไปทดสอบกันพร้อมกันเลยค่ะ โหลดเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน อันนี้ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ว่ากระสุนอันนี้เนี่ยก็คือไว้ยิงสำหรับระบบ bolt action เท่านั้นนะคะ ฉะนั้นอ่ะมันก็เลยลองเอา สิบทับสองสอง ตัวนี้นะคะ มายิงเพราะมันเป็น semi เนาะ จะเห็นชัดเจนเลยว่ามันจะคัดปลอกหรือเปล่านะคะ เพราะเนื่องจากมันเป็นกระสุนที่แรงดันต่ำมากนะคะ พร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยนะคะ โอเค ระยะแรกนะคะ สอง เมตร ไม่คัดปลอกจริงๆด้วยทุกคน ขออนุญาตดึงก่อน นี่นะคะ ต่อไป ห้า เมตร สิบ เมตรนะคะ แล้วก็ แถมเป็นยิงเพจ ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยทุกคน เอา นี่นะคะ ปืนเคลียร์ ผลของ สอง เมตรนะคะทุกคน ตอนที่เห็นเนี่ยโมตกใจ ตกใจตัวเองก่อนนะคะ เพราะว่าตอนแรกอะโมอ่านหน้ากล่องไว้ว่าเนี่ยทุกคน สิบสอง ช็อต โมนึกว่ามี สิบสอง เม็ด แต่กลายเป็นโอ้โห คือแบบเม็ดเล็กๆเต็มไปหมดเลยอะคือเป็นร้อยแน่ๆนะคะ แล้วก็ระยะนี้ สิบสอง เมตรนะคะ กลุ่มอยู่ที่ประมาณ หนึ่งฝ่ามือโม ได้อยู่ แล้วก็ไม่ใช่ไม่รุนแรงนะทุกคน ถ้าไปดูด้านหลังอันนี้คือซ้อนเป้าสองแผ่นนะคะ ก็คือทะลุไปด้านหลังหมดเลยนะคะ ก็หวังผลได้นะคะสำหรับระยะนี้โอเคเลย แต่กี่เมตรไม่รู้แล้วไว้เดี๋ยวโมมานั่งนับ อันนี้กลุ่ม ห้า เมตรนะคะ ห้า เมตรนี่คือกระจายเนี่ยยังมีตรงนี้นะคะ ก็กระจายไปทั่วเลย ถึงนี่ แต่คิดว่ายังไม่ได้หลุดเป้านะคะ กระจายอยู่ ก็เข้าเป้านะคะ ตัวถั่วฝักยาวนี่ก็จะมีเป็นรูๆอยู่นะคะ แล้วก็ทะลุกระดาษมาดูด้านหลังเลยก็ได้ เพราะอันนี้ซ้อนแค่เป้าเดียว นี่นะคะ จะเห็นเนี่ย เป็นรอยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเต็มไปหมดเลย กระจายทั่วทั้งเป้าเลย ไปดู สิบ เมตรกัน คาดว่า น่าจะหลุดเป้าไปเยอะอยู่ ในระยะ สิบ เมตรนะคะ ดูน้องถั่วฝักยาวก่อน น้องถั่วฝักยาวก็โดนบ้างอยู่นะคะ โดนแบบประปราย อันนี้อาจจะไม่ได้เป็นอันตรายถึงชีวิตน้องงูเขียวถ้าเกิดยิง สิบ เมตรนะคะ เพราะว่าแบบ น้อยมากอะเห็นแค่แบบจุดสองจุดเองนะคะ แล้วก็ส่วนตัวเป้าเนี่ยก็กระจายหลุดออกไปนะคะ มีถึงข้างบนด้วย คือกลุ่มกว้างมากคือบานไปแล้วนะคะ แต่ก็ยังทะลุแผ่นกระดาษอยู่นะ ค่ะก็สรุปนะคะสำหรับกลุ่มกระสุนของ Shell Shot นะคะ หวังผลได้โมคิดว่าไม่เกิน ห้า เมตรนะคะ ทุกคน สิบ เมตรนี่ก็คือแบบใช้ไม่ค่อยได้แล้วนะคะ ก็โอเคเลยนะคะ มาทดสอบให้ชมกัน แล้วก็ใครรู้ว่าไอ้สิบสองช็อตนี่คืออะไรนะคะ ช่วยบอกโมด้วยอุ้ยเด๋อมากเลยอันนี้ เป็นความเข้าใจผิดสุดๆตอนแรกนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ อย่าลืมกดติดตาม Channel Mo นะคะ มาดูกันว่าโมจะเอาอะไรมาทดสอบให้ทุกคนได้ชมกันอีกในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ